เรามาเดินออกทางนี้ดีกว่าจะได้ไม่ล้นถนนเกินไปรถเขาจะได้ สัญจรได้สะดวกนะ เรามารวมๆกันทางนี้ก่อน นะที่จะพาพี่น้องไปชมนะชมสวนโคกพอเพียงสวนป่านาบุญ3เนี่ยไม่ใช่ให้ไปดูความสมบูรณ์ทั้งหมดหรอกนะให้ดูทั้งไอ้ตัวที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ <laughs> คือบางอย่างเราก็ทำได้สมบูรณ์ลงตัวดีนะใบไม้เขาย่อยดีพืชก็จะงามนะแต่บางอย่างเราก็ยังทำไม่ทันหรือมันยังย่อยไม่ทันมันก็ยังไม่งามนักก็ไม่เป็นไรก็เห็นทั้งสองอันนี่คือความจริงของชีวิตถ้างามไปหมดเลยนะมันของปลอมนะถ้างามบ้างไม่งามบ้างนี่ของจริงนะของจริงนะ <laughs> เพราะว่าเราเองก็ยังไม่มีเวลาที่จะทำอย่างเต็มที่เหมือนกันเพราะว่าต้องมีหลายหน้างานแต่ถึงกระนั้นเราก็แบ่งเวลาทำเท่าที่เรามีเวลาทำนะจะพาพี่น้องเดินรอบและส่วนหนึ่งที่จะพาเดินรอบไปนี้พี่น้องก็จะเห็นเส้นทางนี้อาจจะเห็นแบบนี้ นะไม่นานนักอาจจะไม่มีโอกาสเห็นมันอีก ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอะไรไปนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอะไรไปนะแต่มันอาจจะเป็นอะไรไปนะ มันอาจจะสวยกว่านี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นซีเมนต์ <laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นซีเมนต์เป็นเทปูนมันจะกลายเป็นปูนไม่นานเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปูนที่เราจะเดินได้คล่องตัวกว่านี้ไม่นานมันจะกลายเป็นปูนแล้วสามารถเดินเร็วได้สามารถเอารถเข้าออกได้สะดวกนะเพื่อทำกสิกรรมได้สะดวกนะไปเดินมาเรื่อยๆสองข้างทางนะพี่น้องก็จะเห็นนะเราทำโคกพอเพียงไว้นะ ตรงไหนที่ปุ๋ยเจริญงอกงามดีมันก็งามดีนะ เนี่ยต้นงามก็งามดีเหมือนกันนะเห็นไหมไอ้มะเขือเนี่ยก็สูงเชียว นะมันก็เจริญงอกงามดีบางส่วนที่ปุ๋ยมันยังย่อยได้ไม่ดีมันก็ยังไม่งามนะแต่ภาพรวมเราอย่างภาพรวมก็เลี้ยงชีวิตพวกเราได้นะอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้นะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษนะ เดินมาเรื่อยๆเราจะดูการปลูกรูปรอยการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษกัน อันนี้ต้นอันนี้เขาเรียกว่าหูปลาช่อนนะเนี่ยหูปลาช่อนหรือว่า อะไรนะลิ้นปีผักลิ้นปีนะหูปลาช่อน อันนี้ชมพู่นะมีคนรู้นะ มีคนดูแล้วรู้ว่าเป็นต้นชมพู่ ส่วนดาวดอยกับอ่อมแซบแบบเพียบ อันนี้นี่มีคนถามว่ามันต้นอะไรนะเนี่ยลูกอะไรเนี่ย จะว่ามะนาวจะว่ามะกรูดจะว่าอะไรมันก็ มา ใครรู้ต้นอะไรนะ
มะกรูด
ฮะ
มะกรูด
มะกรูดยักษ์เหรอฮะ
เขาบอกว่ามะนาวยักษ์
ฮะ ใครรู้ชื่อมันมั่ง อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ยังตัดสินไม่ถูกว่ามันต้นอะไร จะเหมือนมะนาวเหมือนมะกรูดเหมือนส้มโอ
เขาเรียกมะนาวควายหรือเปล่าครับ
แต่กินได้แน่นอนแต่ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกัน อาจารย์ก็ตอบไม่ถูกต้องไปถาม Google ดู
ผิวมันตะป่ำตะปุ่มตะป่ำเหมือนมะกรูด อาจารย์ไม่รู้เลย
แต่กินได้แน่นอนรู้อยู่กินได้ นะมันเหมือนอะไรลุงมัน
ไม่ใช่มะกรูด
ไม่ใช่มะกรูด
มะกรูดก็กินถูกลิ้นนะมันจะ
ไม่ใช่มะกรูดต้องเป็นมะนาวแน่ๆเลย
สงสัยจะกลายพันธุ์ครับ
มะนาวชนิดหนึ่ง
อาจจะกลายพันธุ์
<laughs> หรือว่าเป็นส้มชนิดหนึ่ง ส้มซ่าเหรอ ส้มซ่าใช่ไหมนี่คนรู้อ๋ออันนี้เขาส้มซ่า เป็นไปได้เป็นไปได้ อาจารย์เคยถามเขาอยู่อาจารย์ก็ไม่รู้จักเขาว่าส้มซ่าส้มซ่าเขาว่า <laughs> อ้าวไปถาม AI ดูระวังถูก AI หลอก <laughs>
ดินดีค่ะดินดี
ยอดกฐินรสดี ใช่ใช่ใช่ ยอดกฐินก็รสดีอ่ะรสชาติดี อ้าวนะสองข้างทางก็อาชมเอานะนี่เราก็จะพยายามปลูกผสมผสานกันไปนะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ตรงวางอิฐนี่ระวังนะตรงนี้ที่เรามาวางตรงนี้เพราะเราจะเทปูนนั่นแหละนะ ตรงนี้เป็นจุดลุ่มที่สุดเละที่สุดก็เลยวางอิฐแล้วเดี๋ยวก็จะเทปูนละ เดี๋ยวมาถึงตรงนี้เรามาระวังเอานะใครเดินข้ามมาก็ ตรงนี้ มันจะคูคาคูคาเรามาระวังเอานะ ต้องพาพี่น้องมาดูก่อนที่จะไม่เห็นมันอีกนะ ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอะไรไปนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรไป <laughs> ไม่นานเราจะเทปูนนะไม่นานเราจะเททางมาดูรุ่นประวัติศาสตร์นะรุ่นประวัติศาสตร์เดี๋ยวต้องเจออะไรยากๆหน่อย หมดแล้วหมดเลยนะต้องพาเดินก่อน ต้องพาเดิน ต้องพาเดินชมก่อน เนี่ย อาจารย์สบายใจเพราะว่าเวลาเราต้องการอาหารก็เดินมาข้างทางนี่ก็เพียบแล้ว เจ็บป่วยเราก็เดินมาข้างทางนี่แหละนะมาดูสมุนไพรที่เรา กินได้นะ แล้วก็ดูโคกพอเพียงไปทำเสร็จบ้างยังไม่เสร็จบ้างนะก็สะสมอินทรีย์วัตถุไป นะ วันนี้ได้เดินรอบสวน
ได้กำลังได้กำลัง
ได้กำลัง
เดินเร็วเดิน
ได้กำลังได้ความรู้ได้
ความสุข
สามอย่างเลย
นี่เดินรอบสวนนะ เนี่ยพี่น้องดูต้นกล้วยนะโอ้โหเนี่ยลูกมาดูสิ นี่โอ้ดูเครือมันสิเนี่ย นี่มันยังไม่
เดือนไหมคะ เดือนหนึ่งก็กินได้
ยังไม่รู้นี่ยังไม่แก่นะเนี่ยยังอ่อนๆดูลูกสิโอ้โห มันกี่หวีก็ไม่รู้เนี่ย นี่แหละอินทรีย์วัตถุเนี่ยเป็นปุ๋ยอย่างเงี้ยอย่างงามเลยอย่างงามเลย
12 หวี
ประมาณ12 หวีนะ
มันมี7 ชั้นค่ะ
เป็นหวยนะเดี๋ยว
<laughs> เนี่ยดูสิโน่นนะโน่นนะ โอ้ดูสิโน่นนะโน่นนะ โอ้โหมันจะกี่ลูกกี่หวีแล้วนั่นนะ นั่นนะอินทรีย์วัตถุเนี่ยทำให้กล้วยงาม
ถ้าไม่มีอะไรค้ำมันจะโค่นนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยค้ำทีหลังไม่เป็นไรหรอก มันก็เจริญงอกงามดีนะต้นกล้วยดูลูกกล้วยนะ
แต่กล้วยน้ำว้าจะกินอร่อยกว่ากล้วยพวกนี้นะกล้วยน้ำว้าลูกจะอ้วนป้อม
ใช่ จะอ้วนป้อมนะ
แต่เครือไม่เยอะ ต้นเตี้ย
ค่อยๆบำรุงไปนะแต่ละจุดเราจะค่อยๆบำรุงกันไปทำกันไป นี่ขนาดทำยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ นะเราทำยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่มันก็เก็บกินได้นะ <laughs> ก็ตามเวลาที่มี ต่อไปนี้จะมีเวลาเยอะขึ้นนะ <laughs> เราจะมีเวลาเยอะขึ้นพอเราได้ปราบคนชั่วที่ชั่วที่สุดแล้วนะที่เหลือมันก็จะเบา <laughs> เบาภาระแล้วก็แบ่งเวลามาสร้างไปด้วยแล้วก็แวะไป
ได้หยุดเป็นชาวดอย
แต่ว่าแผ่นดินยังเอาคืนไม่ได้ แผ่นดินยังคืนไม่ได้
แต่เราต้องแวะไปปราบนะ คนไม่ดีไปเป็นระยะระยะนะ ให้เขาหมดฤทธิ์ไป และให้คนดีได้มีฤทธิ์นะก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีไป นะ
ไปโคโลฟีนน่ะปลอดสารพิษ ไม่มีสารพิษ
นี่จะเห็นดาวดอยในเพียบเลยขึ้นได้เก่งเลยนะ ดาวดอยเนี่ยขึ้นเก่งเลย นะ
ระหว่างต้นกล้วยอ่ะ
นี่ ระหว่างต้นกล้วยก็จะมีต้นพริกต้น
ไม้ด้วย
โหระพาเนี่ยในดาวดอยมันเป็นดาวกระจายดอยอย่างนี้ อันนั้นนะโหระพาใช่ไหมโหระพางามอยู่นะ พริกหนุ่มพริกหนุ่มโหระพาพริกหนุ่ม
ถ้าไม่
ค่อยๆบำรุงไปเรื่อยๆ นี่ขนาดเราไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะเนี่ยแล้วอันนี้เอามาไว้ขวางทางเงี้ยเหรอ ใครช่วยหยิบไปข้างๆหน่อย เตรียมปลูกแล้วมั้งเนี่ยอยู่นี่หน่อย <laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไม่รู้จะเดินมาวันนี้อ้าวได้ออกกำลังกายก่อนขึ้นรถไง <laughs> ได้ดูนะบางท่านมายังไม่ได้เดินดูเลยนะ จะได้อุ่นใจนะโอ้เรามีวิธีการปลูกพืชไร้สารพิษที่เจริญงอกงามดีนะ แล้วปรุงให้ปรับปรุงให้ดูดีก็ได้นะจะให้รกก็ได้จะให้อะไรนะโล่งก็ได้แล้วแต่ความขยันของเราใช่ไหม
กล้วยเตี้ยเคย
อันนี้นี่เป็น permaculture เป็น ตอนเรามาทำตอนนั้นใหม่ๆเลยเนี่ยใส่กิ่งไม้ใบไม้เยอะมากเลยนะตรงนี้เนี่ยกองกิ่งไม้ใบไม้เต็มเลยในนี้ปลูกพืชมาทั้งพุ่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 งเลยนะ อันนี้พืชจะงามเนี่ยหลายปีแล้วก็ยังได้อยู่ นะอันนี้นี่กองปุ๋ยเลยนะเนี่ยกองปุ๋ยเลยตรงนี้ นะ ปรับหลายรอบ ฮะลองปลูกทุเรียนแล้วเปล่าก็มีพี่น้องเราปลูกอยู่นี่ก็ได้ผลนะได้ไปปลูกอยู่แต่ว่าไปปลูกอีกจุดหนึ่งนะที่ไม่ใช่ตรงนี้แต่ว่าก็ทำแบบนี้แหละได้ผลอยู่นะ ได้ผลอยู่ทุเรียนก็ได้ผล
อาจารย์คะต้นหนึ่ง
ฮะ
นี่
อืม อืม อ้าวกระท้อนกระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวาน กระท้อน เนี่ย คนรู้ว่าอะไรเป็นกินได้นี่สบายเลยนะเดินรอบๆนี่ก็อิ่มละสบายเลย สบายใจเลย เนี่ยคอนโดเราจะย้ายมาตรงนี้แหละเดี๋ยวเต็นท์ที่เอามาจากชมัยจะมาลงตรงนี้ แล้วก็เอาคอนโดของเราชั้นนอนอะมาตรงนี้แล้วก็พี่น้องที่มากันตอน มหกรรมสร้างบ้านแปลงเมืองก็จะได้มีที่นอนกันเพราะบางทีสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยอาคารนะคงเต็มหมดนะ เต็มหมดแล้วก็นอนกันแบบชมัยนั่นแหละ พี่น้องที่ได้มานอนชมัยก็สบายๆนะ รู้เลยว่า มานอนที่ชมัยก็จะรู้เลยว่า หลักการเดียวกันกับชมัยนั่นแหละนะ ก็เข้าห้องน้ำห้องท่าได้สะดวก นะ
ดาวดอยเต็มเลยดอกเต็มเลย
ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไปตัวไหนที่มันเสียหายมัน ไม่งามแล้วก็ปรับใหม่ตัวไหนงามแล้วก็เอาส่งเสริมไป ตัวไหนยังไม่สมบูรณ์ก็ปรับแก้ไปนะ ให้สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างน้อยพี่น้องก็จะได้ มีความอุ่นใจว่าออกแบบแบบนี้บางท่านเห็นแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ที่บ้านตัวเองได้นะไปประยุกต์ใช้ได้เช่นไปปลูกใส่ตะกร้าปลูกใส่ กระมัง <laughs> ปลูกใส่ถังปลูกใส่กระถางใส่กระสอบใส่ถุงก็แล้วแต่นะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ นะ เดี๋ยวจะทีนี้จะพาพี่น้องมาดูอีกมาทางนี้มาทางนี้มาดูอีกสองอันโอเมื่อเช้านี้ประทับใจ นะ ประทับใจ โอ้เสียดายรถมูลนิธินี่มาขวางแต่ไม่เป็นไร นะ มาทางนี้นะพี่น้องมาดูอันนี้เห็นไหมเห็นไหมมาดูฟักนะ นี่ทะลุไปได้ไหมทะลุไปนี่ทะลุไปโน้นเราทะลุไปได้ มาดูฟักนะฟัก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  เห็นไหม ปลูกมันได้ผลอยู่หน้าโคกพอเพียงเนี่ย ฟักก็ได้ผลพริกนี่ขึ้นไปแซมตรงนั้นตรงนี้ นี่ก็พริกกันนี่ลูกเบลเลอร์เบล่านี่ ซ่อนอยู่แถวนี้ก็พริกกันเนี่ยพริกกันเนี่ยอันนี้เขาเรียกพริกกันเนี่ย <laughs> ซ่อนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ <laughs> ฟักก็เจริญงอกงามดีนะ พริกมั่งนะ อันนี้อ่อมแซบบ้างเนี่ยฟักก็เจริญงอกงามดีหลายลูกนะฟักหลายลูกอะซ่อนๆอยู่นั่นนะ เห็นไหม งามดีเหมือนกัน นะอ่อมแซบนะ เสด็จพันพร โอ้ยมีแต่ของกินทั้งนั้นนะเนี่ย ของกิน <laughs> เดี๋ยวนี้ นะ เนี่ยก็เจริญงอกงามดีนะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูต้นมะเขือมาดูต้นมะเขือมุมนี้กับมุมโน้นนะเห็นไหม ต้นมะเขือ ก็เจริญงอกงามดี ลัดไปไหนได้ละเนี่ยเราออกนี่ก็ได้ ฮะออกนี่เหรอ ลัดออกนี่ก่อนนะ <laughs> พี่น้องจะออกมาได้ไปด้วยไหมล่ะ <laughs> เอาใครออกมาได้ออกมานะ อ้าวเดี๋ยวมาดูมะเขือนะปิดท้ายนี่มาดูต้นมะเขือเนี่ยแม้รถคันนี้ถ้าขยับได้ไม่รู้รถใครรถเรารถใคร เข็นได้ป่ะรถหลีอ่ะรถใครอ่ะรถหลีอ่ะ แม่จะได้โชว์อันนี้จะได้เข็นอันนี้สักหน่อย นะ เอาต้องใช้ความสามารถเข้ามาดู พี่น้องมาดู ต้นมะเขือดูเอากันแล้วกันไม่เป็นไรรถไม่ขยับนะไม่เป็นไร นี่ดูต้นมะเขือนะ จะในโคกพอเพียงเนี่ยนะ เนี่ย มะเขือนี่กำลังโอ้โหออกดอกเยอะเลยเป็นลูกเยอะเลยเมื่อเช้านี้มันหายตอนนี้มันหาย ลูกมันหายเผลอหน่อยเดียวมันหายเลยลูกมันนะ ฮะ
มันอยู่ในท้องคนดูครับ
มันอยู่ในท้องคนดูเหรอโอ้ ลูกมันหาย แกงเขียวหวานนะ นี่โคกพอเพียงเวลามันลงตัวนะเวลาอินทรีย์วัตถุข้างล่างมันย่อยดีเนี่ยมันจะพุ่งแบบ โอ้โหแบบเราคาดไม่ถึงเลยสัก 2-3 เดือนประมาณ2 เดือน 3 เดือนที่แล้วเนี่ยมันเล็กๆคืบเดียวนะ แล้วเรามาอีกทีเอาเผลอแป๊บเดียวเลยมันพุ่งปื๊ดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเกือบจะท่วมหัวแล้วเนี่ยบางอันท่วมหัวแล้วตอนนั้นท่วมหัวแล้ว นะมันพุ่งเร็วมากเลยเนี่ย นะนี่คือถ้าอินทรีย์วัตถุมันลงตัวนะ เนี่ยถ้าอินทรีย์วัตถุมันย่อยได้ที่เนี่ยกิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้าเศษอาหารย่อยได้ที่เนี่ยพืชของพี่น้องจะพุ่งปื๊ดเลยนะมันจะพุ่งแบบเฮ้ยทำไมมันโตยิ่งกว่าใส่ปุ๋ยเคมีอีกนะมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วโตอย่างแข็งแรงด้วยนะนี่เป็นการพิสูจน์ว่าโคกพอเพียงเนี่ยได้ผล แต่ถ้าระหว่างมันย่อยมันอาจจะยังไม่งามนักก็ไม่เป็นไรระหว่างอินทรีย์วัตถุมันยังย่อยได้ไม่ดีแต่มันย่อยได้ดีเมื่อไหร่นะมันพุ่งปื๊ดเลยนะเราจะเจอความมหัศจรรย์นะ อ้าวอย่างนั้นนะโอเคนะ อ้าวไปทีนี้
โอ้ยดอกอัญชันดอกใหญ่
นะ อ้าวให้พี่น้องตัวแทนกล่าวสักคนหนึ่งเดี๋ยวสิไปเดินชมแล้วเป็นไงมั่งใครจะกล่าวบ้าง ชายหนึ่งท่านหญิงหนึ่งท่านเดี๋ยวเราก็ อ้าวท่านใดจะกล่าวอะไร1 นาทีให้กล่าว1 นาที มีไหมมีไหมมีไหม เดินชมแล้วเป็นไงมั่ง อ๋อนั่นนะท่านบอกเจริญหูเจริญตาเอาไม่เป็นไรไม่กล้าพูดไหมกล้าพูดไหม กล้าพูดอ้าวเดินชมแล้วเป็นไงมั่ง
ครับได้เดินชมตั้งแต่วันก่อนวันนี้ก็
ครับ
เห็นของดีๆเยอะนะไม่ว่าจะเป็นทำปุ๋ยแบบง่ายๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำโคกพอเพียงก็ได้ความรู้ไปเยอะฮะแล้วก็
ครับ
สมุนไพรเยอะเลยครับสมุนไพรเยอะมากไม่ว่าต่างๆนานาแต่ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อเพราะเพิ่งมารู้จักแค่นี้
ครับ
ก็ขอขอบคุณท่านหมอเขียวมากนะที่ได้ความรู้นะ
ครับ
ตลอดระยะเวลาของชาวชมัยเราเนี่ยที่ได้มาชมสองครั้งผมมาครั้งที่สองบางคนก็มาครั้งที่หนึ่ง ขอบคุณมากครับ
อ้าวสาธุสาธุ อ้าวฝ่ายหญิงจะพูดไหมมีไหมฝ่ายหญิงมีไหมหรือไม่มี มีไหมมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร อ้าวฝ่ายชายพูดก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว นะ ก็ คิดว่าเรื่องราวของนะกสิกรรมไร้สารพิษที่ประหยัดเรียบง่ายนะเรื่องโคกพอเพียง นะเรื่องการทำไร่ทำนานะการปลูกข้าวปลูกถั่วปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆแบบ ประหยัดเรียบง่ายนะใช้วัสดุในพื้นที่เนี่ยถ้าเราเรียนรู้อย่างเข้าใจแล้วเอาไปทำจริงจังเนี่ยเราจะได้อาหารที่ดีนะแล้วมาสู่สุขภาพที่ดี นะไปสู่ อาหารดีสุขภาพดีแล้วก็ไปสู่เศรษฐกิจที่ดีนะชีวิตเราก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขกันนะก็ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะพี่น้องนะชมัยมรุเชฐนะพี่น้องคปทสปปสรวมทั้งพี่น้องกองทัพธรรมด้วยนะที่ได้มาสานพลังกันนะก็ขอให้พี่น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพโอกาสหน้ามาพบกันใหม่ครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านครับสาธุครับ อ้าวไปพี่น้องขึ้นรถทีนี้ไป
อาจารย์มาศุกร์9 โมงเช้าใช่ไหมที่จะมา
วันศุกร์9 โมงเช้านะวันศุกร์9 โมงเช้านะ Big Cleaning Day นี่จบมา
ต้องเอาไม้กวาดอะไรไปแม่อาจารย์
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ทางนี้เหรอ
ของชำร่วย
อ้าวก่อนที่พี่น้องจะกลับนะบอกมีของมีอ่อมแซบบ้านดาวดอยท่านละ1 กรัมนะสำหรับท่านที่สนใจรับนะกินใบเอาก้านไปปลูกได้มีประมาณ12 กรัมเอาเลยนะท่านใดสนใจอ้าวไปกำไปใช้ประโยชน์นะเอาไปกินละอย่าลืมเอาก้านไปปลูกนะ มีอยู่ประมาณเท่าที่มีนะท่านใดสนใจเชิญ ยินดีครับยินดีครับ เชิญเลยนะท่านใด อ้าวสาธุอ้าว ท่านใดสนใจอ้าวไปใช้ประโยชน์เอาไปใช้ประโยชน์ นะมีอ่อมแซบดาวดอยนะท่านใดสนใจเอาไปใช้ประโยชน์นะอย่าลืมเอาก้านไปปลูกนะก้านเขาปลูกได้นะใบไปกินได้ ใบเอาไปทานได้นะครับก้านเอาไปปลูกนะ หรือเอาไปปั่นเป็นผักปั่นได้นะครับ เอาเป็นผักปั่นก็ได้เอาไปทาน แกล้มเอาไปทานเป็นผักก็ได้นะ เป็นผักปั่นได้ไปทานเป็นผักก็ได้
เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
แล้วอยู่หนึ่งอันท่านใดจะรับไหมท่านใดจะใช้ประโยชน์เชิญนะ ไม่รับ โอ้รับไปเกือบหมดแล้วนี่ไงนี่ไงของป้าพอดีเลยเนาะมาทันพอดีเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายเรียบร้อยแล้วพอแล้วนะ <laughs> ไปเอ้รถล่ะรถนู่นนะเดินไปนู่นไปพี่น้องไปขึ้นรถนู่นอ่ะเดี๋ยวจะไปส่งพี่น้องที่รถ พี่น้องหยิบข้าวหยิบของได้เลยอ๋อนี่กำลังถ่ายรูปเชิญเชิญเชิญ เราเดินหลบหน่อย <laughs> อ้าว ของแซ่บกับดาวดอยนะเนี่ยยาอายุวัฒนะ ยาบำรุงร่างกาย ถอน พิษถอนเคมีในชีวิต เป็นตัวถอนพิษในชีวิต ถอนพิษจากมลพิษต่างๆได้ดีนะ นะไปถึงชมัยถ้าสมมุติว่าเขาขนเต็นท์ขนอะไรยังไม่เสร็จช่วยเขาขนหน่อยนะ <laughs> ถ้าเขาขนเต็นท์ขนคอนโดเราขนชั้นนอนยังไม่เสร็จ ก็อาศัยแรงบุญของพี่น้องเรานั่นแหละช่วยขนถ้าเขาขนยังไม่เสร็จนะถ้าเขาขนเสร็จแล้วก็แล้วไปนะ ถ้าเขาขนยังไม่เสร็จเราก็ช่วยกันขน นะ กับชมัยมรุเชฐ ของเรารอบนี้สมบูรณ์แบบมีทั้งปราบทั้งสร้างสมบูรณ์แบบนะ นี่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มีทั้งปราบสิ่งเลวร้ายมีทั้งสร้างสิ่งที่ดีงามไว้อาศัย ปราบสิ่งเลวร้ายสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้กินไว้ใช้ไว้อาศัย เนี่ยมีสองอย่างนี้แล้วก็มีมิตรดี นะไปรอด คนเรามีอาหารดีสุขภาพดีเศรษฐกิจดีมิตรดีไปรอดแล้วชีวิตนะ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วนะ ดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตแต่ละชีวิตมีรถมานะพี่น้องอ้าว ระวังรถหน่อยมีรถมา <laughs> ทยอยขึ้นทยอยขึ้นรถทยอยขึ้นรถ ถ้ามีอะไรที่เขาขนยังไม่เสร็จก็ช่วยขน <laughs> ให้พี่น้องเราช่วยขน ทางนู้นถ้าขนอะไรยังไม่เสร็จก็ช่วยกันขน ค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไป เอาละดูกันช่วยเหลือกันอ้าว
มากันกี่คนคะเนี่ย
วันมะรืนนะวันศุกร์ใครสะดวกนะ Big Cleaning Day มาเป็นพลังทำความสะอาดส่งคืนพื้นที่ชมัยมรุเชฐให้กับราชการ ส่งคืนให้กับราชการ เอาไว้วันหน้าถ้ามันสมควรเราก็ไปใช้ใหม่ <laughs> สาธุ ถ้าสมควรจะไปใช้เราค่อยไปใช้ใหม่
เห็นอาจารย์ต้อนรับ
ชมัยมรุเชฐ ประวัติศาสตร์ ก่อบ้านกู้เมืองประวัติศาสตร์ก่อบ้านกู้เมือง สาธุสาธุ ตอนใดสะดวกค่อยเจอกันวันศุกร์เจอกัน
ค่ะ
อ้าวสาธุสาธุสาธุ อ้าวสาธุ
ก็พี่น้องนะคะ
ตกลงอ้าวสาธุสาธุอ้าวเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอ้าวสาธุสาธุ ขึ้นมาหรือยังขึ้นมาหรือยังเช็คมาหรือยังอ้าวยังนะยังนะ
ค่ะ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่ ยังไม่หมด เอายัง มายังหมดแล้วยังเช็คกันหรือยัง
ตาเดี๋ยวคุมกลับบ้าน
สาธุ มัคคุเทศก์มัคคุเทศก์
ค่ะตอนนี้นะคะพี่น้องเรานะคะก็ หลังจากที่มาตั้งแต่เช้านะคะเราก็มาได้ดูโคกหลุมพอเพียงนะคะตอนนี้ก็ทยอยกันขึ้นรถนะคะและอาจารย์หมอเขียวนะคะก็
ขึ้นหมดหรือยังขึ้นหมดหรือยัง
มาส่ง
มาแล้วนะ
พี่น้อง
เอาหมดแล้วโชเฟอร์สตาร์ทรถได้แล้ว โชเฟอร์มายัง โชเฟอร์ยังไม่มา โชเฟอร์มายัง โชเฟอร์มายัง อ้าว ผู้โดยสารพร้อมแล้ว เอานายไปไหนแล้ว สงสัยรอพี่น้องกลับไปนู่นนะ
ไปเอาแรงค่ะอาจารย์
31 นะ 31นะ
31 คนนะคะ เอาไปบรรยากาศ
31คน ไหนโอ้นั่งพอดีพอดีเลยนะโอ้โหพอดีเป๊ะเลยเนี่ย นั่งพอดีเป๊ะเลยโอ้อ้าวสาธุสาธุสาธุ อ้าวสาธุเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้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  พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้พร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม ลงพลังคนดี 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีนิพพานสุขเย้ อ้าวขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสาธุสาธุไปละเดินทางโดยสวัสดิภาพสะดวกก็วันศุกร์เจอกันถ้าโดยสะดวกวันศุกร์9 โมงเช้า9 โมงเช้าเจอกันสาธุ
ค่ะ
อ้าวไปแล้วเรา <laughs> รอแต่โชเฟอร์
ค่ะ อาจารย์หมอเขียวนะคะมาส่งพี่น้องจนถึง
โชเฟอร์กำลังมานะโชเฟอร์กำลังมา
บนรถเลยนะคะก็มีพี่น้องเราจำนวน31ท่านนะคะที่มาจากชมัยมรุเชฐในวันนี้นะคะแล้วก็
เดี๋ยว รอโชเฟอร์
มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะตั้งแต่เช้านะคะ
โชเฟอร์ไปไหนละ กำลังมาโชเฟอร์เหรอ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเสร็จภารกิจแล้วเราก็มาส่งพี่น้องกับชมัยมรุเชฐนะคะก็คือได้อย่างน้อยๆเนี่ยพี่น้องเรานะคะก็ได้เรียนรู้นะคะมาได้คบคุ้นกับหมู่มิตรดีนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำโคกหลุมพอเพียงนะคะทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะคะสดๆที่สวนป่านาบุญ3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะในวันที่29
ทราบแล้ว
ตุลาคม 2568 นะคะเนี่ยค่ะพี่น้องเราก็เรียกว่าพี่น้องเราพร้อมอยู่บนรถนะคะเรารออย่างเดียวนะคะเรือรอ
เขารู้แล้วเดี๋ยวเขาก็มา
โชเฟอร์กำลังจะมานะคะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศที่ได้เห็นนะคะว่าวิถีชีวิตที่เรียบง่ายพอเพียงนะคะก็จะ สามารถที่จะทำในเรื่องของการเมืองก็คือเรื่องของการสร้างนะคะในส่วนของการเคลื่อนในเรื่องของที่เราจะต้องเคลื่อนออกไปเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมนะคะเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นงานปราบงามซ้ำนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ พวกเรานะคะเรากำลังสร้างบ้านแปลงเมืองนะคะก็เรียกว่ามาสร้างอาหารนะคะซึ่งถือว่าเป็นความมั่นคง
ไม่ต้องหรอก ถ้านั่นก็อาศัยพี่น้องนี่แหละช่วยขนขึ้น
ของชีวิตนะคะ ก็พี่น้องท่านใดนะคะสนใจที่จะมาแวะเวียนเยี่ยมเราได้นะคะก็แวะมาที่สวนป่านาบุญ 3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้ทุกวันนะคะเรามีต้องบอกว่ามีอาหารนะคะแวะมาทานอาหารกับเราได้นะคะวันนี้
นั่นก็ เดี๋ยว สุรเดชจะมานั่นเวทีพวกนี้ เอามาแล้วมาแล้ว โชเฟอร์มาแล้ว อ้าวมันไม่ดังแล้วนั่นน่ะ
ต้องบอกว่าขอลาไปก่อนนะคะพบกันกับกิจกรรมต่อไปนะคะ
ไม่เห็นไม่รู้จุดปิดมันอยู่ตรงไหนอันนั้นนะ
เจริญธรรมสำนึกดี